สวัสดีครับพี่น้องปองกกพี่น้องปองป่ายมื้อนี้มาในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินคือเก่าเหมือนเดิม กับบรรยากาศตอนนี้ เห็นแวบๆพี่น้อง เอ้า มีน
สวัสดีค่ะ
จังไดก็ต้องหอบพ่อผ่าหอบบอลเป็นจังได๋โอ้ย
หอบเขาหอบของน้ำผู้ชาย
ฮะ
หอบเขาหอบของน้ำผู้ชาย
ขอหอบของน้ำพุทธายมีน เอา
ผู้ชายสิว่าหับ
โอ้ย
จะไปน้ำอายปะเออจะไปน้ำข่อยว่าอาย
ไปไหน
ไปน้ำผู้ชาย
บ่บ่ไปน้ำผู้หญิงไปอยู่
เขาจะไปญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่น
แม่
โอ้ยมาสร้างว่าถึงว่าบัน
ที่หอยกายบุบุนี่
โอ้ มาถ่ารถ
ตาม ตามหาไอ
มาถ่ารถอยู่ข้างสำนักงาน ว่าห้วยห้วยห้วยมันพ่อแม่เราหนี
สิสิไปญี่ปุ่น
หอบผ้าหอบบ้านซะดอก
สิไปญี่ปุ่นนี่หว่า
โอ้
ไปส่งแน่
<laughs> สงสัย
ญี่ปุ่น
โอ้ย ญี่ปุ่นมันสิบินทาผ้าบ่นี่ <laughs>
ให้คือเครื่องบินยุทธาภะนี่แม่
โว้ยเนาะ นกหกโมงก็มาดอก
บ่ไม่คันบ่มาเฮ็ดจังไดอ๋อ
ฮะ
คันบ่มาเฮ็ดจังได
ถ้าบ่มาก็
จะไปส่งเขาญี่ปุ่นบ่
ได้ได้ได้ เดี๋ยวไปส่งขึ้นรถ
เหมาเครื่องบินไป
เหรอ โอ้ย
ขี่รถขี่รถพ่อไปเพียง
ฮะ
ขี่รถพ่อไป
รถพ่อ พ่อข้างข้าง
พอข้างในพอข้างนั้น
นั่นว่าอะไรอีกเล่นมุกนี่วะ
คันควักแล้วเพิ่นสิจอดให้เฮาบ่วะ
โอ้ แม่นวันที่สามก็ จวดจัดคือเก่า
ไปไกลที่เราแต่ก็ว่าจะสิว่าไป
ฮะ
แต่ก็ว่าสิว่าไป
ตอนแรกว่าจะกลับบ้านมันนี่มันบ่ได้กลับ พ่อเห็นคิวครับมันมันทีโพด
ก็ไปไหนพี่น้องพี่น้องนครสวรรค์ถามเบิ่งเสียออกจังยังเนี่ย
แม่นบ่ไปบ่ได้หรอก
เออถามเบิ่งพระเอกเต้
เจ้าเขาเจ้าบ่ได้จ่ายเงินเฮ็ดจังไดเนาะ <laughs>
พอกันอยู่นครสวรรค์เหมือนเด้อ
แม่นแม่นได้
พอกสิกลับมาจากญี่ปุ่นเพิ่นล่ะก็สิลงไป
โอ
พ้อกสิไปทาอยู่นครสวรรค์เลย
ครับ ว่าอยู่ได้ยินเสียงอันเพราะวันว่า ไอ้ต้นมาห้องเอิ้นแต่มันถึงเที่ยงพุ่นเอ้า นอนอยู่ซั่นดอก
จ้ะ ถ้ามาเซถ้ามาจะออกตัวสำนักงานจะเป็นลี่ดีลี่คนน่ะ
เออ เปียง
จะคือลี่ดีแถว
<laughs> บ่แม่นลี
ไปยางหาออกจะว่าก็ไปเห็นเจ้า
บ่
ไปเห็นน้ำพอลอยอยู่กอไผ่ไปเนาะ
ป ปกติว่าก็บงบงอันปฏิบัติธรรมข่อยเด้นั่น <laughs>
พากับว่าเบิ่งชัดๆนี่เบิ่งบ่ออกเลยว่ามันนอใหม่
เปียง
คือนอใหม่คักเนาะ
โอ้ยเด้อ
ถ้ามันนอตับเต่า
เอออ้อ แมวสองมาไปไสคือบ่เห็น
แล้วกันสิกลับบ้านไปหาหม้อ
โอ ไปหาหมอวันที่สามเฮาก็บ่ได้ไปนำเฮาตอนนั้น
จ้า แล้วเราล่าสั่งมากับล่าเด้
โอ้เออเออเห็นอยู่
เนียน
นะครับเพิ่นเพิ่นอยู่ไกลเนาะ ตอนแรกก็ว่าสิลาแล้วมันเงือด โอ้ยจักจังใด
ล่าไหนมันกับเบิร์ดทีมตัว
แม่น ว่าถึงวันที่หกอะมีจังซี่พี่น้องก็เบิ่งถ้าเบิ่งในเพจเด้อเพราะว่าเพิ่นออกคิวงานแล้ว
วันที่หกที่ไปครับ
วันที่หกอยู่ ศรีเกียรติ
ที่ตะเกียบไอ้
แม่นงานบุญบั้งไฟ
วันที่หกวันเกิดหนูได้ไอ้
ฮะ
วันที่หกวันเกิดหนูได้
แม่นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวมีของขวัญให้อยู่
สิ่งใหญ่ๆว่าสิ่งใหญ่ๆเด้อ
นั่น ฮะ
สิ่งใหญ่ๆเด้อ
เออ
แล้วกำลังมาก็เลยมานี่ล่ะวันเกิดก็สิไปหาผู้บ่าวอยู่ญี่ปุ่น
โอ้ยเนาะหาผู้บ่าวอยู่ญี่ปุ่น
ไปหา
<laughs> บรรยากาศเอาเดินทางปลอดภัยนะครับ มาจากตลาด เดี๋ยวจะเอาของขึ้นรถบ้านให้
สามอย่างได้สามอย่าง
โอเคโอเค นี่ครับ
เปมาเอาได้เป
ฮะ
เปมาเอาเป
เออเปียวไว้นี่ก็ได้มันงานเดียวนึง
เมียนั่นล่ะได้กลับนะครับ
แม่นแต่งานทีทีจังออกไป
สามอย่างมีอย่างแน่
อ่ามีกระเป๋า มีหมอน
ไม่ค่อย
มีพัดลม
โอเค
ปะ นะครับจังไรทีมงานคอนไว้ว่าประมาณเที่ยงคืน
เอา ใช่ไหมเดินทางกลับไป
ครับ
จะคือพ่อไปพอคอนไว้ไอ้
ฮะ
จะคือพ่อไปพอคอนไว้
เบิ่งก่อนถ้ารถบ่เต็มใจไปพร้อมเขาแล้วพ่อได้ไปถ่ายคลิป
ไม่ไม่จะถ้าเข้าไปขี่รถอย่างขี่ไปใส่เสริม
มัน จะเข้าไปกับขี่รถลำโพงรถลำโพงมัน คนก็เตรียมบัน
นั่งข้างหลังตัวเนาะ
นั่งหลังไถรถอ่ะ
อันนั้นมันพอพนมเด
พอพนมก็เตรียมพอหัด
นั่งกับพอหัดเด
ไม่เข็มแล้วกัน
อ๋อ
นั่นเดี๋ยวเบิ่งก่อน
ถ้ากำลังในตู้เลยจ้ะ
โอ้ยเนาะไปเดินหันใจพ่ออิ่มให้ หาเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณค่ะเจอกันค่ะ
ครับผมนี่พี่น้องไปซื้อ ผัก ซื้อปลา เดี๋ยวต้องไปเจอเมนู กับพ่ออ้วน
แต่ว่าหยุดขีบก้อนเด้
อ่ะ
ปลาคอหน่อยไหม
ไปพี่น้องนะครับ นี่ซื้อกับข้าวนะครับ พี่น้องเฮ็ดกินกับพ่ออ้วนคือเก่าเหมือนเดิม นะครับปลา ปลาทู นะครับนี่ บรรยากาศในสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินก็สิประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับ ทีมงานห้องกับพักผ่อน นะครับ ทีมงาน คอนไว้กะ มาแล้วนะครับ พี่น้องครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้อง รถก็สิจอด นี่มาฮอดแล้วนะครับ พี่น้อง ซื้อผักซื้อ บรรยากาศในสำนักงานนะครับ พี่น้องครับก็สิประมาณนี้นะครับ นี่ ยำแรง <coughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อนะครับอ่ะ เมนูนี้ก็ นะครับปลานะครับ ทั้งปลาทั้งปลาทูทั้งผักความเอา นี่บรรยากาศในสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับพี่น้องย้ำคำย้ำแรง นะครับก็จะประมาณนี้ บรรยากาศดีนะครับพี่น้องยามแลงก็ หาในดูในกินมา ให้พ่ออ้วนนะครับนี่เป็นปลาว่าจะเป็น นะครับสุปหน่อไม้นะครับก็ดี ว่ากันซื้ออยู่ซื้อกิน อยู่นี่แหละครับพี่น้องครับเอ้า เป็นผู้ใดมาอีกเนาะเสียงเจ้าเจ้า นะครับ บรรยากาศพี่น้อง ก็จะประมาณนี้นะครับ เอ้า ออกเดินทางอยู่บ่หรอวะ ออกเดินทางอยู่บ่ เที่ยงคืน ฮะ
ไอ้บอกแค่ว่าสามทุ่มมาสั่นว่า
โอ้สามทุ่มเหมือนทำไงไม่เก็บสิ่งเก็บของขึ้นรถเนาะ สากเนาะ ขึ้นสาก อาจจะได้ไปทำหรอก
ไปหยังกัน
หายกตู้ลำโพงหาไล่ได้ก่อนเบิ่งก่อน
อ่า
ถ้าคนขาดก็ไปหายกตู้ลำโพง
เอาบ่เพชรน้ำก็ได้ตัว
ฮะ
อันเพชรน้ำเฮาก็ได้ตัว
เฮ็ดไส
เฮ็ด
นั่งร้าน
เออ
โอ้ยบ่ถนัดเนาะ
เนี่ย คือว่ามัน
ย่านยืนบ่เป็นมัน
มันหนัก
แม่น
นั่งร้านพี่บ้ายังมันจะหนักหนักบาดของไอ้
<laughs> เออ
ไอ้ไอ้ไอ้พวกลำโพงเบาๆ
นี่ครับพี่น้องบรรยากาศสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายนะครับเดี๋ยวก็สิไปเฮ็ดเมนูกับข้าวนะครับสู่บ่อ้วนกินนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องคติไทย บรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับในช่องเสี่ยอ๊อกสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับที่กดติดตามช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องครับ ตะเว้นก็รับฟ้าแล้วปุ่นบรรยากาศ นะครับอยู่ที่สำนักงาน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่มีอย่างไรขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอีกรอบนะครับเดี๋ยวจังมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ